เอาจริงถ้าเกิดเรามาดูไปดูมาดีๆอะ หน้าตามันคล้ายๆโกคูจากดราก้อนบอลอยู่นะเอาจริง ไหนดูซิฝั่งตรงข้ามถ้าเกิดเป็นฟอร์เรนกูจะกลิ ไอ้เหี้ยเอ้ย เออจะพูดอย่างนึงเลยนะ เสียงตีปกติไม่น่ารำคาญเหรอฟังฟังดู ใครไม่เอาท่อเหล็กมาทุบแถวนี้วะถามจริง แปว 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 แปวเออเอาไหมล่ะเลนอ่ะผมผมไม่เล็กนะครับ ผมผมไม่เล็กนะครับมาเลนเอาไหมล่ะเลนมาดิ เดี๋ยวมึงซอยทีทีเดี๋ยวกูฟาดเดี๋ยวนายมาเอาไหมล่ะเลนผมผมไม่เล็กนะครับมาดิเอาดิเอาล่ะ เสริมพลัง นี่ กูบอกแล้วเลน ผมไม่เล็กนะครับ ขอโทษค่ะมีคนโทรมาไม่ให้อภัยครับผม มา สู้กับข้า อย่างนี้ สู้อย่างผู้ชายสู้อย่างผู้ชายถึงตายก็จะสู้ถึงตายก็จะสู้เว้ย โอ้ โอ้ย โอ้ยเตะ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 สวยกูกูหนึ่งไม่โดนซัด ระบบรู้สึกเขาบอกว่าเราสามารถคราฟไปหาเฮ้ย ไม่ใช่ระบบอันมันวาร์ปหาคลิป เฮ้ย ชีต
ฝากดูบัฟฟ้าศัตรูที
โคตรเท่เฮ้ยแต่ว่ามาหาคลิปได้เออกูไม่เหงาแล้วเทลมึงหยุดยิงกูเทล เทลมึงหยุดยิงเทลขอป้องได้ไหม
super creep กำลังถูกส่ง
สวย เฮ้ยไม่เจ๋งนะผมชอบระบบว้าว้าหาคลิปนะ แต่จริงถามว่ามีประโยชน์ไหมว้าหาคลิปว้าใส่ป้อมศัตรูมีประโยชน์กว่าเยอะเชื่อผม โอเค โอ้โหตัวโกงจริง วันนี้ไอ้เหี้ยไอ้ นิดนึง ของผมมันใหญ่มันยาวไม่พอ เอ้นูขมานี่สิ จะพาไปดูของดี เงี้ย เงี้ยเงี้ยเงี้ย เชี่ยของมันใหญ่กว่า เอาจริงเว้ยถึงอัลติเมทของมันจะสามารถขโมยความเร็วเคลื่อนที่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่มันขโมยไม่ได้ก็คือหัวใจของเธอ ซิกมาจากคนต่อยาออกนะคนต่อเอาเอาไว้นะอย่าเอาออกนะอันนี้อย่าเอาออกอย่าเอาออก มึงจะล้วงแทงเหรอมึงจริงจังมะมึงจริงจังว่าจะล้วงแทงเนี่ย ขอบคุณที่รับให้มากดอเรียเดี๋ยวให้ยี่สิบ แบงกาโม่อะนะ
An enemy has been defeated.
แต่เอาจริงตัวนี้เหมือนเล่นสายแทงก็น่าจะได้นะเออมันเล่นแทงได้มันเล่นแบบเป็นอันนี้ได้เพราะเนี่ยอันติมันคูลดาวไวมากเว้ยดูดิ เจ็ดจุดสอง วินาทีอ่ะ เออ แต่ก็ลองดูเหตุผลที่มัน เจ็ดจุดสอง อ่ะเพราะว่าไอตัวเกราะที่เพิ่มให้มันอ่ะเกราะมันจะเพิ่มอยู่แค่แป๊บเดียวใช่ไหมแต่ผมลองอ่าน skill แบบชัดเจนก่อน อืม อืมโอเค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 ไม่เข้าใจสักอย่าง ได้ป่าวน่าจะน่าน่าจะได้น่าจะได้ไม่ได้แล้วมันไปตรงนู้นแล้ว ได้ป่าวะ ที่ผมคิดก็คือ ได้ป่าวได้ไหมได้ ได้วะ ก่อนนี้หิวเลือดไป ไงเพื่อน โอเคกูไม่ไงกับมึงแล้วมึงจะลากมันทำไมอะเพื่อนกูจะหิวเลือดไอ้สลัดผักนี่ ต้องสู้กับมันได้แล้วจริง ลองปะ ลองครับจังหวะนี้ เอ้ย อันตีทีนึงนี่โอ้โหอันตี นี่ลบสโลว์มันอยู่ที่แล้วกู ไอ้เชี่ยกูสูดอากาศหายใจ พี เอ็ม สองจุดห้าเข้าไปตาย โอ้ ปิ้งวะกู ไอ้เชี่ย อาคีไม่ไม่ทำงานเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งสังเกตท่าท่าตอนพุ่งมันเมื่อกี้ ไอ้เชี่ยมันพุ่งไม่มีแอนิเมชันอยู่
An enemy has been defeated.
มันไม่ได้พุ่งเว้ยมันถลายด้วยว่ะโอ้โหเท่ เชี่ยไมเคิลแจ็คสันนะอาจจะกระบุ๋มบุ้มอาจจะกระบุ๋มบุ้มอาจจะกระบุ๋มบุ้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 ม